ไปแล้วไป ดูกินเรา
พี่เป็นหนุ่มเมืองก่อสุพรรณเที่ยวละหนดนดัน
โน
โอ้ยแม่
มาแสนไกล
อาชาชาชา
มาแสนไกลมาเจอแม่สาวสวยเหมาะสมสวยจริงนะแม่เอวกลม
โอ้ยแม่
พี่ถูกใจ
อาชาชาชา
พี่ถูกใจมายืนทรงสวยกินแป๊บซี่
เนี่
มายืนทรงสวยกินแป๊บซี่
ย
ชื่อ
ร้องสีร้องสี หน่อยเป็นไร
เชอ
หน่อยเป็นไร จะยืนเท้าเอวทำไมไม่คุณเชิญเลยน้องนุ่นเอา อารองไป
ร้องไป
แสดงว่าเสียงเขายังไม่มี
หมดแล้วหมดแล้วพลังหมด
แสดงว่าเสียงเธอยังไม่มีเอากินแป๊บซี่เอ้าเสียงได้มาไว แต่ว่าจะกินก็กินให้เต็มแต่ว่าจะกิน
ให้มา อ๋อ โอ้โห
ก็กินให้เต็ม จัดหนักจัดเต็ม ไปเลยไป
เอากินกินเลยกินได้เลยกินนะเด็กกินเอ
เธอมาวันนี้มาที่ประจีน
อ โหน่าสงสาร
เธอมาวันนี้มาที่ประจีนอยากรู้อยากกินเนาะว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูปากดำดงก่อน ดูดูซะก่อนว่าเขาทำอะไร
นึกเนื้อนึกเนื้อ
ไม่ได้นึกเนื้อกำลังแช่งแกอยู่นี่แหละ ปะโถ
เสียงแห้งแรงไม่มีเอ้าเชิญกินแป๊บซี่เอ้าว่ากินไป
แป๊บสิ เอากินไป
แต่ว่าคืนนี้
อ่ะ
เล่นดำดง บอกมาตรงๆว่าไหวไหม ไหวไหม
โอ้โหทุเรศน่าสงสารไปอ่ะ เออเดี๋ยวนะตะลาดดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนจะกินนะไม่ได้เขากิน
เป็นอะไร
เนี่ยเขาเรียกมารขวางคอ
ไม่ได้ขวางคอก็ถามสงสัยเฉย
นั่นนั่นนั่น ไม่ต้องออกเสียง
ไม่ใช่เขาไม่ได้ด่ากูหรอกฟังแล้ว
เขาว่า
นึกเนื้ออยู่
อ๋อเอ้า
นึกงึมงำงึมงำว่าเนื้อมันต้องไปไงต่อวะ
นี่เราร้องให้เขาร้องต่อเลยสิ
ให้ร้องต่อเลยใช่ไหมเออ
เออเอาต่อเลยเลยยังไม่ได้อย่างนั้นแหละ
ร้องต่อเลยนะ แม่คนสวยแม่คนงาม แม่คนสวยแม่คนงาม
ตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว
ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม ฉันสองคนไม่ค่อยมีแรงเสียงมันแห้ง
นาน
ร้องไม่ไหว
ชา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 
ขอกิน กันสักที ฉันขอแป๊บซี่ หน่อยเป็นไร
อันนี้อาจจะแดกก็แดกสักประชดเลยไหมล่ะ โอ้เมียแท้ๆประจำว่า
โอ้โหวันนี้บ่นเก่งซะด้วย
ทำยังไงให้ดำดงบ่นได้วะเนี่ย โอ้โห โน่นไม่ต้องดงดงกินกันละอ่ะไป ไปดิไปอยากกินไปเลย
บ่นอะไรวะ ฉันหยอกเล่นแค่นิดหน่อยเชิญกินให้อร่อย ว่ากินไป
มาชาชาชา
เธอกินแป๊บซี่ให้เต็มเลยเธอกินกันจนเรอเดี๋ยวก็ออกไป
อ่า ดำดงให้มันแกรวยแล้วแหละ ไม่ เออ
เธอกินแป๊บซี่แล้วมันปวดท้องผมเป็นห่วงน้องดีห่วงใยเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ลองชิมก่อนท้องแข็งท้องอ่อนเดี๋ยวพี่ชิมให้
อื
ชิม
ม อืมเอาไปแดกซะเลยมา
เดี๋ยวกินแค่จิบแล้วก็ส่งค
อ๋อืจิบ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 
น กินแค่จิบแล้วก็ส่งคืน
แค่แค่ให้ชุ่มคอ
จะอันได้ชื่นมื่น กินไป
เนี่ยที่เหลือเราต้องให้เขาเพราะว่าเราก็ จิบจิบเอา <coughs> เจ้าของเขาคอแห้ง อืม นั่น สาธุ กินสักขนาดนี้คอหอยพอกแน่แล้วมึง อืม เอาละดำดงกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยมันน่าชื่น โอ้ อีกปอดหนึ่งก็หมดแล้ว
ของโปรดดำดงซะด้วย
แหมอีกปอดหนึ่งหมดหมดแน่ เรียกเสียงซะอีกต่างหาก
เสียงไม่มา อืม
อืม เฮ้ยคืนเจ้าของก็ได้แล้วเจ้าของมันจะได้กินมั่ง
เอาเหรอ
เออไปคืนเจ้าของเขา
เอ้า
อีกคนอิ่มอีกคนน้ำลายนะครับเริ่มมาแล้วครับ
เอาคืนเจ้าของเข้าไป
อืม
เออน้ำท่าเขาชื่นใจหน่อย
โอ้โห
โอ้ยไม่ใช่
โอ้โห แน่นเปี้ยเลยตอนเนี้ย
อ่ะคืนเข้าไป อ่ะ
หมดแก้ว
อ่ะ โดเรมอน
พี่จิบแป๊บซี่แล้วจึงส่ง พี่จิบแป๊บซี่
ชา
แล้วจึงส่งเอาน้องดำดง
อืม
เอาคืนไป
ว้า
ตอนนี้อยากกินกินให้เต็มที่ ตอนนี้อยากกินละกินให้เต็มที่กินสิแป๊บซี่โอ้ยมันเส้นใจ
อ่า
เขาให้แกรวย งานเนี้ยมึงรวยคนเดียวเลย
ดำดงไม่เคยด่ากูเลยนะวันนี้ อันเนี้ย
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเราปิดเสียงไว้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดเสียงปุ๊บนะเดี๋ยวร้องต่อเฉาะเฉาะเฉาะเลย
จริงดิ
จริงเดี๋ยวดูนะ
อ๋อปิดเปิดวอลลุ่มก่อน
นี่เสียงมาแล้วเห็นไหม
โอ้ย เป๊ปซี่เขาอุตส่าห์มาให้ซะเต็มแก้ว
ฉันกินเป๊ปซี่ไปหลายอึกแม่เอ๋ยรู้สึก กันเยี่ยงไร
ชาชาชา
ร้องตอบมาสักคนดีร้องตอบสักที
เอ้ย
จะได้ไหม
ชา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 
อ่ะต่อหน่อย
เป๊ปซี่ของกูหมด
นี่ไม่ใช่ร้องนะได้อย่างนี้ไม่ใช่สำเนียงร้อง
กินเป๊ปซี่ของกูหมด
เหมือนจะโกรธ งานเข้าแล้วลุงฟ้า
กูจะตดใส่หน้ามึงเล
อ่า
ย
อ้าวเฮ้